ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมินการประกันคุณภาพภายนอก การศึกษาปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกท่าน โรงเรียนบ้านซับกระดาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 สำนักงานคณะการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านซับกระดานก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2517 บนเนื้อที่ 14 ไร่ 2 งาน 67 ตารางวา ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลซับสนุน อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี โรงเรียนบ้านซับกระดานเป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 62 คน จัดการเรียนการสอนเป็น 2 ระดับ คือระดับก่อนประถมศึกษาและระดับประถมศึกษา ภายใต้การบริหารงานโดยนางสาววาริน เชิญกลาง ผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 7 คน โรงเรียนบ้านซับกระดานมุ่งจัดการศึกษาให้นักเรียนมีคุณภาพและศักยภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา ส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน สืบสานวัฒนธรรม พลานามัยสมบูรณ์ เพิ่มพูนเทคโนโลยี มีทักษะชีวิตบนพื้นฐานความพอเพียง เคียงคู่การมีส่วนร่วมของชุมชน การประเมินการประกันคุณภาพภายนอกการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย ผู้เรียนเจริญเติบโตสมวัย มีน้ำหนักส่วนสูงและรูปร่างสมส่วนตามเกณฑ์มาตรฐาน สามารถใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่เคลื่อนไหวและทรงตัวได้ ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กและใช้มือกับตาประสานสัมพันธ์กัน
แล้วก็เฮพร้อม
มีสุขนิสัยที่ดีเหมาะสมตามวัย รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ได้หลากหลายชนิด และรักษาความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่น มีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร สามารถฟังพูดสื่อสารโต้ตอบ เล่าเรื่องราว สามารถอ่านภาพสัญลักษณ์คำ สามารถวาดขีดเขียนได้ มีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ เหมาะสมตามวัยตามลำดับขั้นพัฒนาการ ผู้เรียนมีความสุข ร่าเริงแจ่มใส ควบคุมอารมณ์และพฤติกรรมได้ มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นเล่นทำงานร่วมกับผู้อื่น มีความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ได้เหมาะสมตามวัย มีค่านิยมที่พึงประสงค์ ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของสังคมได้อย่างเหมาะสมตามวัย มาตรฐานที่ 2 การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย สถานศึกษาจัดให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายทั้งภายในและภายนอกร่วมกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมที่สะท้อนให้เห็นถึงการอบรมเลี้ยงดูเด็กปฐมวัย ให้มีพัฒนาการทุกด้านอย่างเหมาะสมตามวัย มีสวัสดิภาพและความปลอดภัย และมีการสื่อสารให้ผู้เกี่ยวข้องรับทราบ กำหนดกลยุทธ์และเป้าหมายที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ มีการจัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาปฐมวัยและแผนปฏิบัติการ มีการดำเนินงานตามแผนให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนด มีการกำกับติดตามการดำเนินงานตามแผน โดยมีการนำผลประเมินคุณภาพภายในและการประเมินคุณภาพภายนอกครั้งก่อนมาเป็นส่วนหนึ่งในการปรับปรุงพัฒนาตามข้อเสนอแนะอย่างเป็นรูปธรรม และรายงานผลการดำเนินงานต่อสาธารณชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีกระบวนการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ครูและบุคลากรทางการศึกษาปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ มีการพัฒนาตนเองในวิชาชีพ เพิ่มพูนความรู้อยู่เสมอทั้งระบบออนไลน์ และออนไซต์ มีการนิเทศภาคเรียนละ1ครั้ง และประเมินการปฏิบัติงานของครู โดยนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ต่อไป และรับฟังข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย สถานศึกษาจัดให้มีสื่อ วัสดุอุปกรณ์เทคโนโลยี ของเล่นที่เพียงพอและปลอดภัยสำหรับใช้จัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามพัฒนาการของผู้เรียน จัดสภาพแวดล้อมด้านอาคารสถานที่ สนามเด็กเล่นให้มีความปลอดภัยถูกสุขลักษณะ มีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนและบำรุงรักษาอาคาร สถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวกเสมอ มีการจัดอาหารที่มีโภชนาการที่ดี มีสถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำถูกสุขลักษณะ ตรวจและติดตามเฝ้าระวังสุขภาพ มีแนวทางป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค ติดตามเฝ้าระวังป้องกันการเกิดอุบัติภัย มีการซักซ้อมความปลอดภัยด้านภัยพิบัติร่วมกับผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการปรับปรุงพัฒนาแนวทาง การดำเนินการทุกด้าน มีการพิจารณาและคัดกรองเด็กรายบุคคลแลกเปลี่ยนข้อมูลกับผู้ปกครอง เพื่อดำเนินการให้ความช่วยเหลือกับนักเรียนให้ได้รับโอกาสในการพัฒนาอย่างมีคุณภาพ มีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองชุมชนและหน่วยงานภายนอก สื่อสารให้ความรู้สร้างความเข้าใจ มีการสร้างเครือข่ายสนับสนุนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินการร่วมกันเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย สถานศึกษามีหลักสูตรสถานศึกษาสอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย มีความยืดหยุ่นตามบริบทสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง มุ่งส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาการทุกด้านของเด็ก มีการจัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้โดยคำนึงถึงพัฒนาการตามวัย ความสนใจ ความสามารถที่เหมาะสมกับวัย ความแตกต่างระหว่างบุคคล บริบทสังคม และวัฒนธรรม รวมทั้งมีการประเมินเพื่อปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นปัจจุบัน ครูจัดประสบการณ์การเรียนรู้ผ่านการเล่นเพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยครบทุกด้าน บูรณาการส่งเสริมเจตคติที่ดี และคุณลักษณะที่พึงประสงค์เหมาะสมกับวัยและพัฒนาการของผู้เรียน มีวิธีการวัดและประเมินพัฒนาการของเด็กทุกด้านอย่างเป็นระบบอย่างต่อเนื่อง มีสารสนเทศเพื่อติดตามเฝ้าระวังเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของเด็ก โดยร่วมมือกับผู้ปกครองเพื่อส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ นำผลการประเมินมาเป็นข้อมูลในการช่วยเหลือ และรายงานผลการประเมินพัฒนาการของผู้เรียนให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ การประเมินการประกันคุณภาพภายนอกระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา สามารถประยุกต์ใช้ทั้งความรู้ ทักษะ และเจตคติในการพัฒนาการเรียนรู้ การแก้ปัญหาการปรับตัวให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงและการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสมตามบริบท ผู้เรียนแสดงออกถึงความรักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย ใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย และมีจิตสาธารณะ มีคุณธรรมจริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม ให้ความสำคัญต่อการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น สิ่งแวดล้อมประเพณีวัฒนธรรม ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านกระบวนการคิดตามความสนใจความถนัดด้วยวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา สถานศึกษาจัดให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายทั้งภายในภายนอกมีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษาที่สะท้อนผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา กำหนดนโยบายทิศทางกลยุทธ์และแผนงานที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา มีการบริหารงานอย่างมีส่วนร่วมระหว่างครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการประเมินกลยุทธ์การบริหารเพื่อพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการนำผลการประเมินคุณภาพภายในและการประเมินคุณภาพภายนอกครั้งก่อนมาเป็นส่วนหนึ่ง ในการปรับปรุงพัฒนาตามข้อเสนอแนะอย่างเป็นรูปธรรม และรายงานผลการดำเนินงานต่อสาธารณชน ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีกระบวนการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ครูและบุคลากรทางการศึกษาในการปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ และรับฟังข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย สถานศึกษาจัดทำแผนงานพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา และส่งเสริมให้ครูได้รับการพัฒนาวิชาชีพ เพิ่มพูนความรู้อยู่เสมอ มีการดำเนินงานตามแผนงาน มีการจัดการความเสี่ยง ความปลอดภัย และการดูแลคุ้มครองผู้เรียน สถานศึกษามีการนิเทศภาคเรียนละ1ครั้ง และประเมินผลการปฏิบัติงาน นำผลการประเมินการปฏิบัติงานไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้และช่วยเหลือ แนะนำ ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ สถานศึกษามีระบบเทคโนโลยีที่สนับสนุนการจัดการศึกษา มีการใช้สื่ออุปกรณ์ที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการพัฒนาตนเองของครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการประเมินผลการใช้ระบบเทคโนโลยี สื่ออุปกรณ์และปรับปรุงพัฒนาอย่างเหมาะสมกับผู้เรียนและบริบทของสถานศึกษา สถานศึกษามีอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้ที่เพียงพอ ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้และสนับสนุนการพัฒนาตนเองของผู้เรียน มีแผนการบำรุงรักษาอาคารสถานที่ มีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่ตรวจสอบได้ มีการประเมินความเสี่ยงตามบริบทสถานศึกษา ซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัยและปรับปรุงมาตรการการดำเนินงานทุกด้าน สถานศึกษามีการจัดสวัสดิการโภชนาการที่ดี มีสถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำถูกสุขลักษณะ จัดสวัสดิภาพสำหรับผู้เรียน ตรวจติดตามเฝ้าระวังสุขภาพ มีแนวทางป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค ติดตามเฝ้าระวังป้องกันการเกิดอุบัติภัย มีการซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัยด้านภัยพิบัติร่วมกับผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการปรับปรุงพัฒนาแนวทางการดำเนินการทุกด้าน สถานศึกษามีการพิจารณาและคัดกรองเด็กรายบุคคลเพื่อให้ความช่วยเหลือ ครู สังเกตและบันทึกลักษณะ พัฒนาการหรือพฤติกรรมของเด็กอย่างต่อเนื่อง มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับผู้ปกครองเพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามขั้นตอน ให้เด็กได้รับโอกาสในการพัฒนาอย่างมีคุณภาพ สถานศึกษามีฐานข้อมูล มีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองชุมชนและหน่วยงานภายนอก สื่อสารให้ความรู้สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการศึกษาและการจัดการเรียนรู้ โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ที่เหมาะสม มีการสร้างเครือข่ายสนับสนุน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินการร่วมกันเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา
แต่นี้คือที่ แต่ พื้นที่เลยนะเหมือน
มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ สถานศึกษาออกแบบหลักสูตรสถานศึกษาและแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานตามบริบทสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ความสนใจและความต้องการของผู้เรียน เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ รวมทั้งมีการประเมินเพื่อปรับปรุงหลักสูตรให้เป็นปัจจุบัน จัดกิจกรรมบูรณาการส่งเสริมเจตคติที่ดีตามความต้องการ ความถนัดและความสนใจของผู้เรียน โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่คำนึงถึงการมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์ของผู้เรียน ผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ครูมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ผู้ปกครองเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีระบบสารสนเทศเพื่อกำกับติดตามวัด และประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนรายบุคคล ให้ข้อมูลป้อนกลับเพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาตนเองและนำผล การประเมินมาเป็นข้อมูลในการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอย่างเหมาะสมเป็นรายบุคคล และรายงานผลการเรียนรู้ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ โรงเรียนบ้านซับกระดาน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการ การประเมินการประกันคุณภาพภายนอกทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติประเมินคุณภาพในครั้งนี้ โรงเรียนบ้านซับกระดาน พร้อมน้อมรับคำแนะนำและข้อเสนอแนะ เพื่อพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืน ขอขอบคุณค่ะ